ตอนนี้ต้องบอกว่าหมอเกศตกที่นั่งลำบากของจริงและอันนี้ของแท้ยิ่งกว่าวุฒิต่างๆออกฟอร์ดอะไร California University อะไรชิดซ้ายไปเลยจ้ะ เพราะวันนี้ ทางแพทยสภานะครับ มีอะไรรู้ไหมมีมติ ในการตั้งข้อกล่าวโทษคุณหมอเกศคือปกติเนี่ยเวลาเขามีประชุมกันนะครับของทางแพทยสภาเนี่ยเขาก็มี จัดการเรื่องเหล่านี้ไปอยู่แล้วคือหมอเกศเนี่ยไปใส่นะครับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้าน ผิวพรรณและความงามนะ ประมาณนี้แหละซึ่งมันก็ไปเข้าข่ายว่า มันจะอาจจะเป็น เฉพาะทางไงเป็นแพทย์เฉพาะทางซึ่งปกติถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยก็คือเป็นหมอทั่วไปรักษาทั่วไปก็จะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญความเฉพาะทางถ้าจะเฉพาะทางก็ต้องไป เรียนเฉพาะทางอีกซึ่ง หมอศัลย์กับหมอที่ anti aging หรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆมันจบน้อยนะ อ่ะ แต่ว่าประเด็นที่สำคัญยึดหลักตามกฎหมายทางการเมืองก็คือ การผิดจริยธรรมร้ายแรงซึ่งปปช.สามารถชี้มูลได้โดยปกติเนี่ย เราก็จะเห็น โดนกันนะอย่างคุณเอ๋ปรินาโดนไปแล้ว คุณช่อพนิกาวานิชโดนไปแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อะไรพวกเนี้ย ไม่ชัดเจนเท่ากับของคุณหมอเกศประเด็นของคุณหมอเกศก็คือเขาตั้งไปแล้ว ตั้งข้อกล่าวโทษเมื่อเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยโทษมันมีตั้งแต่ตักเตือนภาคทัณฑ์ จนไปถึงขั้นถอด ใบ ประกอบนะแต่ว่าอันเนี้ยสมมตินะ เขาบอกว่าคุณหมอเกศเนี่ยผิดจริยธรรมทางแพทย์ แล้วก็มีการตักเตือนอ่ะอันนี้คือจบ ของแพทย์ แต่ ถ้าใครไปหยิบ คำวินิจฉัยของทางแพทยสภาไปยื่นร้องต่อปปช.ว่าคุณหมอเกศผิดจริยธรรมนี่ไงหลักฐาน นี่ไงแพทยสภาชี้มูลมาแล้วว่าผิดจริยธรรมของแพทยสภาเพราะฉะนั้นก็ผิดจริยธรรมทางการเมือง ก็ยื่นให้ปปช.เนี่ยไปสอบคุณหมอเกศต่อปปช.ก็มีหน้าที่ไปชี้มูลเพราะนี่คือหลักฐานชนิดแบบว่า แต้มชนแต้มเลย คือไม่ต้องไปสืบอะไรแล้วนี่คือหลักฐานชั้นยอดก็คือ copy แล้วก็ paste แล้วก็ ไปตัดสินต่อเลยทีนี้เมื่อผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยโทษมีตั้งแต่รับเลือกตั้งไม่ได้ตลอดชีวิตถอดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตริบตำแหน่งนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นปลายทาง ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหนื่อยนะคุณหมอเกศนะ คุณหมอเกศมีโอกาสนะคะฉันบอกเลยแต่ว่า ต้องดูสเต็ปนักร้องว่านักร้องจะร้องไหมถ้านักร้องเงียบๆ ก็รอด แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ย นักร้องแน่นถึงแม้ว่าพี่ศรีจะ มีอีเวนต์อยู่ อีเวนต์ใหญ่พี่ศรีมีอีเวนต์ใหญ่ ถึงแม้ว่าพี่ศรีจะมีอีเวนต์ใหญ่อยู่ก็มี นักร้องสมทบมากมาย แล้วคุณหมอเกศเนี่ยคนจองกฐินเยอะ เพราะว่าเป็นที่หนึ่งของสว เป็นบททดสอบนะคะ แต่บอกเลยว่าหลังจากแพทยสภา ชี้มาแล้วว่าคุณหมอเกศผิดยังไง อาจจะมีการว่ากล่าวตักเตือน เขาจะไปคัดสิ่งนี้ เอาไปให้ปปช.สอบคุณหมอเกศต่อ ผิดจริยธรรมร้ายแรง พี่เต้ลาไปดูโฟคิงยังโดน อันนี้ไม่โดนก็ไม่รู้จะว่ายังไงละอ่ะ เป็นกำลังใจให้คุณหมอเกศ สู้ๆ